โอเค
มายัง สวัสดีค่ะ เต้ค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และเจ๊ใหม่
เป็นตากล้องนะคะ ไม่เห็นหน้าตัวเองหรอกปะ
วันนี้เป็นรายการส่องชีวิตสัตว์โลก
โอเค
ในสวนหลวงรเก้าค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูน้ำตกกันนะคะ
ไป
เชิญค่ะ
ไปค่ะ
รถดังด้วยอ่ะเจ๊
จ้าได้ยินอยู่จ้า
ทางที่เราจะไปนะคะจะเป็นสะพาน
แล้วก็มีถ่ายกันลงโซเชียล Socialcam แล้วก็ไม่ลง Socialcam นะคะ แล้วก็ไปลง YouTube กันเลยทีเดียว
ไม่เอาเจ๊
Socialcam ยอดวิวไม่ขึ้น คนดูน้อย เราลง YouTube คนดูเยอะค่ะ
นะคะ เราจะพาส่องชีวิตสัตว์โลกกันที่นี่
ไปค่ะ
ที่น้ำตกแห่งนี้
น้ำตกแห่งนี้ เดินตามมันนะคะ รู้สึกว่ามันจะพามา แต่ละทางแล้วว่า อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูนะคะ น้ำใสมาก
มาใส่มา
ใสจริงๆ
ซูมมาซูม ตึ๊ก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  เห็นใสเปล่าไม่รู้แต่เราก็มองไม่เห็นว่าการว่าใส
อันนี้คือชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกตรงนี้จะมี เอ่อที่ที่รับปริญญานิดนึงค่ะ
นิดนึง
เป็นสะพาน
อ๋อเขาออกมาแล้วเหรอ
ค่ะ ไปค่ะ
เฮ้ยยังไงวะ
ยังยังอันนี้คณะแรก
คณะแรกคือเขาออกมาแล้วคณะแรกคือเขาออกมาแล้ว เหรอ
ส่องชีวิตสัตว์โลกเรายังไม่เสร็จเลยเจ๊ไป ไปต่อค่ะ
คนกลุ่มนี้ กันต่อ
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นถัดจากเมื่อกี้ สูงขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะ จะเป็นเนินหินที่สวยงามมาก หลังจากสังเกตดีๆแล้ว จะมีลูกปลาน้อยๆและ ลากลากไม้นิดหน่อย ดูบรรยากาศเจ๊ดูบรรยากาศ
ตรงก็แค่นี้
โอเค ไปต่อเลยค่ะ
อิ่มมดค่ะ
ทางลงไปไปทางนี้
ค่ะเข้ามากันต่อนะคะ
ยังไม่ถ่ายลูกปลาก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายลูกปลาข้างในนะคะส่องชีวิตสัตว์โลกตามเต้มาค่ะ
ตรงไหน
เพราะว่าเจ๊ไปไม่ได้นะคะ เนื่องจากสภาพชุด ไม่เอื้ออำนวย สวยค่ะ ไปกันค่ะ นี่นะคะ ลูกปลาเราได้หายไปแล้ว เมื่อเรามาครั้งแรก ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพโดยรวมนะของน้ำตก แล้วเราจะขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะ กลับค่ะ เนื่องจากลูกปลาได้หายไปแล้วนะคะ เราก็กลับไปหาเจนะคะ ที่รออยู่ฝั่งทางนู้น เจ๊มาฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ เจ๊บุกป่าฝ่าดงมามาก
ทางเดินลำบากมาก
เพื่อส่องชีวิตสัตว์โลกของเรานะคะ
ส่องชีวิตสัตว์นะคะ
นี่ค่ะ
ไปค่ะ
ต่อไปตาชิง
ไปค่ะ
ตามมามา
ไปค่ะ
อืม
แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆนะคะ หลายชั้น มาก
ที่นี่เงียบมากเลยนะคะเหมาะเหมาะที่เขามาอ่านหนังสือด้วย
คนอ่านหนังสือด้วย
มีแซวมีแซว
มีแซว
มีแซว
หันมองเลย ทางเดิน คนถ่ายแค่ว่าเห็นทางเดิน เฮ้ยมีน้ำปริ่ม
ไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าน้ำแตก
<laughs> น้ำแตกน้ำแตก
ไหลออกมานะคะ
สภาพเดี๋ยวเปียกเรานะคะ ไม่ดีนะคะ
ไหลไปไหนคะเนี่ยเจ๊รู้ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อาการน้ำแตกเป็นไงคะน้องเต้
เขาก็มีคนขับ
มีคนถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
สภาพดูสภาพ คือแบบว่า ลมลื่นมากเลยค่ะน่านอน น่าเลี้ยงไก่
หาล่ะน้ำตกหน้าเลี้ยงไก่
แรงแรง ดูสภาพน้ำมันจะไหลแรงมาก ถ้าเราไปเล่นแบบนี้
ไอเต้แอคนะคะ ห้านาที
มากเลยเจ๊ ไปต่อค่ะ
ไปต่อค่ะ
มันที่คนนี้เลย อืม